เอิญพาทุกคนมาที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นนักเรียนนะคะ นั่งเรียนหนังสือ เดี๋ยวนักเรียนลุกขึ้นมาก่อน นักเรียนลุกขึ้นมาเป็นคุณครู ที่พอเราเขียนด้วยชอล์กอะแล้วมันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้ได้ด้วยนะคะ
ถือว่ามันเป็นโอกาสของคนไทยที่จะอัพทักษะหรือว่าพัฒนาทักษะให้ก้าวต่อไปในโลกปัจจุบันครับ
Smart Classroom ค่ะ เชื่อมโยงกับระบบ ICT เทคโนโลยี สามารถมาเรียนรู้ทั้ง Virtual แล้วก็ Physical ได้เลย
อันนี้เขาโชว์ให้ดูว่า เขาหยิบน้ำได้นะ ไหนลองซิ เอิญพาทุกคนมาที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะ ก็เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนมาที่งาน Huawei Connect 2024 ค่ะ ซึ่งก็จัดขึ้นที่ Shanghai World Expo Exhibition and Convention Center ที่นี่นะคะ ซึ่งก็มีหลายฮอลล์เลย มีทั้ง Hall A แล้วก็ Hall B ค่ะ งานใหญ่มากๆเลย และสถานที่จัดงานนี้ก็เป็นสถานที่จัดงานใหญ่ของเมืองเซี่ยงไฮ้เลย ข้างในมีอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ ฝนตกค่ะ คือตอนนี้ที่เรามาเนี่ยถือว่าเป็นฤดูฝนนะคะ เพราะว่ามันก็แบบตกแล้วหยุดตกแล้วหยุดอยู่อย่างเงี้ย เมื่อกี้ฝนยังไม่ตกเลยแล้วนี่ก็ตกอีกแล้วค่ะ รีบเข้าค่ะเร็ว รอสแกนค่ะ เราก็จะเอาอันนี้สแกน Thank you. มันต้องสแกนกระเป๋าอะก็ต้องตรวจรักษาความปลอดภัยกันนะคะ ต้องมีการสแกนกระเป๋ากัน เอิญเห็นป้ายนี้แล้วสนใจค่ะ เพราะว่ามันมีความหมายนะ คือตั้งแต่ปี 2018 เนี่ย คอนเซปต์ของงาน Huawei Connect เนี่ยเขาใช้คอนเซปต์ว่า Activate Intelligence ใช่ไหมคะ คือถ้าจะว่าไปเนี่ยปี 2018 เนี่ยเรื่องของ AI มันก็ยังไม่ได้บูมมากนะคะ แล้วมันก็บูมขึ้นเรื่อยๆอ่ะ 2019 ก็เป็น Advanced Intelligence พอปี 2023 ค่ะ มันเป็น Accelerate Intelligence แล้ว แต่พอมาปีเนี้ย 2024 มันไม่ใช่แค่ Advanced มันไม่ใช่แค่ Accelerate อะแต่มันคือ Amplify Intelligence ก็เป็นคอนเซปต์
ที่ก็คือการขยายความชาญฉลาดขึ้นไปอีกด้วยการใช้งานที่กว้างขวางขึ้น เทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้น มี partner ที่มากขึ้น และ Ecosystem ที่ดียิ่งขึ้น ภาพเดียวเนี่ยอธิบายสภาวะการในแต่ละปีได้ดีเลยนะคะ
อันนั้นเริ่มต้น สตาร์ทออกวิ่ง อันนี้วิ่งแล้ว แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นอีก แต่อันนี้คือแบบว่าวิ่งแบบสุดพลังอะแล้วมันจะเป็นความ amplify intelligence ยังไงเนี่ย เราต้องมาดูกันค่ะ
งาน Huawei Connect 2024 ที่เซี่ยงไฮ้ปีนี้ภายในงานก็จะมี Main Stage ที่มีพิธีเปิดงาน โดยคุณอีริกซู ซึ่งเป็น Deputy Chairman Rotating Chairman หัวเว่ยมาแสดงวิสัยทัศน์ และยังมีsession ต่างๆ ที่ห้องใหญ่นี้ด้วยค่ะ และก็มีบูธโชว์เทคโนโลยีที่สอดคล้องกับคอนเซปต์ของงาน Amplify Intelligence ทั้งจากหัวเว่ยเอง และจาก partner ที่ใช้เทคโนโลยีของหัวเว่ยมาร่วมแสดงความล้ำหน้าของเทคโนโลยี AI แบบ 2 ชั้นของ Hall A เลยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นนักเรียนนะคะ นั่งเรียนหนังสือ อันนี้ก็เป็น Smart Classroom ค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็น Classroom ในอีกรูปแบบหนึ่งที่ มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์กระดานดำที่คุณครูเมื่อก่อนเขาใช้เขาก็จะเขียนแบบด้วยชอล์กกันใช่ไหมคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ณตอนนี้เจ้าเครื่องที่เห็นนี้มันก็จะเป็นกระดานดำแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวมันทำงานยังไงเดี๋ยวทำให้ดู แล้วอันนี้ก็จะเป็น Idea Hub คือมันก็จะเป็นไวท์บอร์ดที่แบบว่าเวลาเราสอนหนังสือเราก็จะใช้ไวท์บอร์ดกันใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นไวท์บอร์ดในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็สามารถที่จะเปิดพวกสไลด์ PowerPoint สไลด์ Presentation อะไรทั้งหลายเนี่ยเวลาสอนหนังสือได้คุณครูหรืออาจารย์ก็ใช้ได้อย่างสะดวกนะคะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวนักเรียนลุกขึ้นมาก่อน นักเรียนลุกขึ้นมาเป็นคุณครู เวลาเราสอนหนังสือเงี้ยนะคะ เราก็จะเขียนลงไปในนี้ได้ใช่ไหมคะอย่างเช่น อย่างนี้ ปึ๊บ ก็เขียนลงไป มันจะใช้ AI ค่ะ เวลาเราเขียนด้วยลายมือไปเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ให้เลย ซึ่งมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ แล้วมันก็ยังสามารถเซฟลงไปกลายเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วย หรือว่าวาดพวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม พวกรูปภาพอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเลือกเมนูตรงนี้ได้ ถ้าอยากจะวาดเป็นรูปภาพอะไรอย่างเช่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็วาดไปอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนให้เป็นสี่เหลี่ยม อ้าววันนี้เราวาดไม่ดี สี่เหลี่ยมค่ะสี่เหลี่ยม นี่ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยเราก็เคยรีวิวมาแล้วเหมือนกัน ก็คือตัว Idea Hub เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นฟีเจอร์แบบนี้ แล้วก็ถ้าจะใช้ Presentation ก็แค่เปิดไฟล์ Presentation ขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นสไลด์ Presentation ใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันเด็ดกว่านั้นคือมันเชื่อมกับนี่ด้วย นี่ก็คือกระดานดำอิเล็กทรอนิกส์ที่พอเราเขียนด้วยชอล์กอะแล้วมันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้ได้ด้วยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเขียนอะไรลงไปในนี้มันพอมันโผล่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันก็กลายเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วไง มันก็สามารถที่จะเซฟ แล้วก็นักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ดูได้ผ่านทางมือถือผ่านทาง iPad ผ่านทางแท็บเล็ตนะคะ แล้วมันยังเซฟลงไปเป็นไฟล์ได้ด้วย เดี๋ยวลองเขียนให้ดู แต่ก่อนอื่นเราต้องอย่างนี้ก่อนใช่ไหม นี่ปุ๊บ เราเขียนต้องระวังนะคะ ไม่ให้มือเราไปโดนอะไรตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าใจผิด นี่ชัดแจ๋วเลย ไม่ สวัสดีเซี่ยงไฮ้ โอเค แล้วเราก็ ลบได้อย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีจอแบบนี้มากกว่าหนึ่งนะคะ มันแปลว่าเราสามารถที่จะมี classroom หรือว่ามีห้องเรียนเนี่ยที่กระจายกันอยู่มากกว่าหนึ่งที่ก็ได้ แล้วมันสามารถลิงก์เชื่อมกันได้ด้วย เหมือนกับได้นั่งเรียนอยู่ด้วยกันในห้องเดียวกันถึงแม้ว่าจะอยู่คนละที่ แล้วก็ทำพวกเรียนแบบไลฟ์ก็ได้นะคะ เราก็ติดกล้อง คือมันก็จะมี solution ที่มีกล้องด้วย ติดกล้องที่ด้านหน้าตรงนี้เพื่อที่จะจับ classroom ที่นั่งเรียนกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีกล้องด้านหลังส่องมาที่บริเวณด้านหน้าที่คุณครูกำลังสอนอยู่ แล้วก็สามารถที่จะเรียนแบบออนไลน์กันไปด้วยได้ ตัวนี้เนี่ยเป็น Idea Hub Board 2 Pro นะคะ ซึ่งมันก็จะมีฟีเจอร์ที่ มันเหมาะกับการที่จะเป็นห้องเรียนมากยิ่งขึ้น จากก่อนหน้านี้ตัวที่เราเคยรีวิวมันจะเป็น Idea Hub Board ซึ่งเหมาะกับห้องประชุมมากกว่าใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้มันก็คือมีฟีเจอร์ที่มากกว่านั้น ก็เหมาะกับการเรียนการสอนในห้องเรียนมากยิ่งขึ้น คุณครูคนไหนไม่สะดวกที่จะใช้บอร์ดตัวนี้ในการเขียนลงไปที่หน้ากระดาน ก็อยากได้ feeling แบบชอล์กนี่หยิบชอล์กขึ้นมา แล้วก็เขียนมาลงไป มันก็จะโผล่ที่หน้าจอนี้ได้เหมือนกัน แต่หลายคนบอกว่าไม่อยากใช้ชอล์กใช้ไวท์บอร์ดก็ได้ค่ะ เขาก็จะมีกระดานแบบนี้อีกแบบหนึ่งที่เป็นไวท์บอร์ดที่เราคุ้นเคยอะแบบใช้ปากกาเมจิกเขียนไวท์บอร์ดอะค่ะ แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แล้วมันก็จะมาโชว์ภาพที่ตัว Idea Hub ได้เหมือนกันค่ะ และตัว Smart Classroom นี้นะคะ มันก็จะมีพวกอุปกรณ์แล้วก็ network ที่มันถูกเซตมาเป็นพิเศษนะคะ เพื่อที่จะรองรับให้มันทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เขาก็โชว์อยู่ตรงนี้ว่ามันจะมีการเชื่อมต่ออะไรยังไง ก็มีอุปกรณ์หลายชิ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งหมดนี้ก็ได้ แต่ถ้าใช้หมดนี้มันก็คือจะได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลย นี่ตามนี้
ยังไม่หมดค่ะ เพราะงานใหญ่มาก ข้ามไปอีกฟากหนึ่งที่ Hall B ก็มีสัมมนาแยกออกไปตามด้านต่างๆ เช่น ด้านการศึกษา ด้านการแพทย์ ด้านการเงินเป็นต้น ที่ได้เชิญ speaker จากทั่วโลกมาแชร์การใช้เทคโนโลยีในแต่ละสาขา ซึ่งของไทยเราก็มีวิทยากรจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขึ้นบรรยายใน session เรื่อง Education ด้วยนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาที่ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ใช้ ก็ยังรวมถึงระบบ Smart Classroom ที่พาไปดูเมื่อครู่นี้ด้วยล่ะค่ะ
เอิญมาที่ Huawei Connect 2024 ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ก็มาเจอกับอาจารย์ที่มอ หรือว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์2ท่านค่ะ อาจารย์แน่กับอาจารย์นิเวศนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเลชวนมาคุยกันนิดนึงนะคะเพราะว่าเห็นว่ามานี่ก็มาเป็น
ได้ค่ะ
speaker ที่งานนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการใช้ solution ของหัวเว่ยมีความร่วมมือกันกับทางหัวเว่ยที่มอเหรอคะให้เล่านิดนึงค่ะว่ามีความร่วมมือกันยังไงคะ
ค่ะ ก็คือในนามของมหาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เราร่วมมือกับบริษัทหัวเว่ยในการก่อตั้งศูนย์ที่เป็นเรื่องของการ Training Center เพื่อที่จะพัฒนากำลังคนค่ะด้านดิจิทัลค่ะ
ค่ะ
เราร่วมมือกับหัวเว่ยสักพักหนึ่งแล้วค่ะเราทำศูนย์ที่จะผลักดันในเรื่องความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
ICT เพื่อยกระดับกำลังคนของประเทศเราค่ะ
ซึ่งกำลังคนที่ว่าเนี่ยก็คือทั้งคนที่อยู่ในระบบแล้วก็นอกระบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าคือเราไม่ใช่นักศึกษาเราไม่ใช่คนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยหรือว่าไม่ได้อยู่ในวิทยาลัยใดๆเป็นใครก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้
เราเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้คนคือในการพัฒนาทักษะ ให้เท่าทันเกี่ยวกับเรื่องของ transform ในเรื่องของโลกดิจิทัล
อืม
ก็จะมีในเรื่องของที่เป็น non degree กับ degree ในการทำงาน เราจะฝึกในเรื่องของ คนที่จะเป็นกำลังสำคัญของเราในประเทศต่อไปในอนาคตในการที่จะรู้และเข้าถึงในเรื่องของดิจิทัล
ค่ะ
เราชื่อศูนย์ว่าศูนย์ในเรื่องของ PSU หัวเว่ย Academy และหัวเว่ยก็ให้โอกาสเราในการที่เข้าถึง แล้วก็เป็นครั้งแรกครับที่หัวเว่ยเปิดโอกาสให้เราเข้ามาร่วม แล้วก็เปิดตัวกับนอกประเทศเป็นครั้งแรก
โอ
ที่มหาลัยส้งขลานครินทร์ครับ
ค่ะซึ่งหัวเว่ยได้ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของอะไรบ้างคะ
หัวเว่ยให้ช่วยในเรื่องของการจัดการทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งในเรื่องของแพลตฟอร์ม ทั้งในเรื่องขององค์ความรู้ที่เขาพัฒนาทั้งหมด 7 คลัสเตอร์ด้วยกันในการทำงาน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Big Data ใน AI ในเรื่องของ Cloud ในเรื่องของแบรนด์ในเรื่องฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆเหล่านี้ครับซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้เราเข้ามาจอยกับหลักสูตรต่างๆ เหล่านี้ ถือว่ามันเป็นโอกาสของคนไทยที่จะ up ทักษะหรือว่าพัฒนาทักษะให้ก้าวต่อไปในโลกปัจจุบันครับ
ค่ะแปลว่ามีการเอาฮาร์ดแวร์มาลงให้ด้วย
ใช่ค่ะ มีฮาร์ดแวร์ด้วยซอฟต์แวร์ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเหมือนห้องเรียน
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าเป็น Smart Classroom ค่ะ
อืม
ที่จะสามารถเชื่อมโยงกับระบบ ICT เทคโนโลยีแล้วทุกคนสามารถมาเรียนรู้ทั้ง Virtual แล้วก็ Physical ได้เลย ก็คือทั้งกายภาพแล้วก็ทั้งที่แบบออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเชื่อมโยงกันทั้ง 5 วิทยาเขตค่ะ แล้วก็บุคคลภายนอกก็สามารถเข้ามาใช้
อืม
สิ่งที่เราสร้างขึ้นเนี่ยค่ะเป็นความร่วมมือร่วมกันเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองค่ะ เป็นการสร้างโอกาสให้ทุกคนค่ะ โดยเฉพาะคนในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็คนไทยค่ะ
ถ้าคนอยู่นอกภาคใต้อะสามารถเข้ามาเรียนรู้ด้วยได้ไหมคะ
ยินดีเลยค่ะ แม้จะอยู่ที่ภาคใต้ค่ะ แต่ว่า ภาคใต้กับภาคอื่นๆไม่ไกลกันแล้วค่ะ แทนที่ท่านจะมาเที่ยวภาคใต้อย่างเดียวตอนนี้กลายมาเป็นมาเรียนรู้ได้ด้วยค่ะ
อืม อา
มาเรียนรู้มาเที่ยวมาชิมอาหาร ซึ่งศูนย์เนี้ยค่ะ ตอนนี้เราตั้งอยู่ที่วิทยาเขตตรังค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวิทยาเขตตรังก็จะเป็น ที่เที่ยวที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาอยู่แล้ว ฉะนั้นเรามองว่าต่อไปมันไม่ใช่แค่การมาเที่ยวละ แต่มาเพื่อเรียนรู้มาเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเอง แล้วก็ต่อไปอาจจะรับนักเรียนที่มาจากต่างชาติได้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่คนไทย
อืม
เราก็มองไว้ตรงนั้นนะคะ
พอเขาเข้ามาเรียนรู้แล้วเนี่ยมันแตกต่างจาก e-learning หรือว่าการเรียนทั่วๆไปยังไงอะคะคือเป้าหมายหลักๆของการตั้งศูนย์นี้กันขึ้นมาเนี่ย
มันมีความแตกต่างคือเรามีศูนย์ที่ปฏิบัติได้จริง ศูนย์ที่การันตีโดยหัวเว่ยและการันตีโดยมหาลัยสงขลานครินทร์ในการที่จะเป็นบุคลากรที่สำคัญในเรื่องของการ
ค่ะ
transform ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเรามีระบบในเรื่องของการดูแล
ค่ะ
เหมือนกับเขาเรียกครับที่เราพยายามทำอยู่ที่ร่วมมือกับทาง องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับเป็นในเรื่องของ
อืม
Smart Governor อันนี้เป็นตัวโจทย์หนึ่งในการที่จะทำงานในการที่ขับเคลื่อน
อันนี้น่าสนใจนะ ค่ะ
แล้วเราขับเคลื่อนคือไม่ใช่แค่ในพื้นที่ภาคใต้อย่างเดียวแต่พื้นที่ทั่วประเทศ
ค่ะ
เราอยากให้เป็นในเรื่องของ Smart Governor ในการบริหารงานจัดการที่เข้าถึงและรวดเร็ว แล้วก็มีบุคลากรต่างๆในสำนักงานได้มีการ up scale ไปสู่อีกเลเวลหนึ่งในการทำงาน อันนี้เป็นโจทย์ครับ
คือมันจะแตกต่างจากการเรียนทั่วๆไปเหมือนเรียนในห้องเรียนในมหาวิทยาลัยทั่วๆไปเนี่ยคือเพราะว่ามันมีเรื่องของการปฏิบัติด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วมันคือมีของให้สัมผัสจับต้องล่อง
ใช
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแปลว่าจบไปปุ๊บทำงานได้
ใช่ครับ
ได้จริง
จริง
อีกสำคัญนะที่สำคัญคือได้ใบ
ค่ะ
cert จากหัวเว่ยในการการันตี
อา
แล้วก็หัวเว่ยว่าคือถ้าเกิดคนไหนมีศักยภาพ
ค่ะ
สามารถที่จะเรียนรู้ต่อเนื่อง อาจจะเป็นบุคลากรที่สำคัญในอนาคตของหัวเว่ยก็ได้ในการจัดการหรือว่าอะไรต่างเหล่านี้
โอ
ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีของคนไทย
้
โอกาสอันดีของพี่น้องชาวไทยทุกคนครับที่อยากที่เรียนรู้แล้วก็มอยินดีที่จะเปิดโอกาสตรงนี้ให้กับทุกท่านครับ
ค่ะ อางั้นเดี๋ยวที่ session ที่จะมีไปพูดวันนี้คือพี่พูดเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ได้โอกาสจากหัวเว่ยค่ะ ก็เป็นตัวแทนความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมานำเสนอตัว center หรือตัวศูนย์เนี่ยค่ะ ที่เวทีแห่งนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมอ.ได้มาแสดง ศักยภาพของเราในเวทีนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเอิ้นไปตามไปฟังด้วยนะก็ได้มานำเสนอเรื่องของประเทศไทยให้กับคนทั่วโลกเขาได้รับทราบกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
คะ
ขอบคุณค่
ผม
ค่ะ
ะ
และในโซน Exhibition ก็มีการโชว์นวัตกรรมทั้งจากหัวเว่ยเองและจาก partner ที่ใช้เทคโนโลยีของหัวเว่ยมาร่วมแสดงการขยายความชาญฉลาดของ AI ที่มีมากมายจริงๆค่ะ เอิญจะทยอยพาชมใน EP ต่อๆไปนะคะ วันนี้พามาดูอีกความสามารถหนึ่งของหุ่นยนต์ humanoid กันก่อน เราก็ทราบกันแล้วว่าหุ่นยนต์ humanoid ก็คือหุ่นยนต์ที่คล้ายมนุษย์ใช่ไหมคะ ซึ่งการวิจัยและพัฒนาหุ่นยนต์ humanoid ก็มีการวิจัยที่เน้นกันไปหลากหลายด้าน บางคนก็เน้นไปเรื่องการพัฒนาการเดินให้เหมือนมนุษย์มากที่สุด บางคนก็เน้นพัฒนาไปในทางที่ให้แสดงสีหน้าได้เหมือนมนุษย์ บางคนก็เน้นเรื่องการพูดคุยโต้ตอบเหมือนมนุษย์ ส่วน humanoid ตัวเนี้ยเน้นพัฒนาเรื่องการแยกแยะวัตถุให้แม่นยำได้เหมือนมนุษย์ ให้บอกได้ว่าวัตถุนั้นคืออะไร และจะทำอะไรกับวัตถุนั้นได้บ้างค่ะ
มันก็เป็นหุ่นยนต์ที่คล้ายกับมนุษย์นะคะ นี่ก็คือเห็นภายในเนี่ยค่ะเขาถอดให้ดูว่าข้างในมันมีกลไกอะไรบ้าง นี่นะมันก็จะมีกล้องทำหน้าที่เป็นเหมือนตา แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีสารพัดสิ่งอยู่ในนั้นนะคะ มันก็คือคอมพิวเตอร์นี่แหละ นี่เขาโชว์ให้ดูว่า เขาหยิบน้ำได้นะไหนลองซิ ปึ๊บ yes หยิบได้แล้ว ลงกล่อง เย้ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็มีการใช้ AI ของหัวเว่ยอยู่เบื้องหลังนะคะ ในการช่วยจำแนกสิ่งของ อย่างเช่น ถ้ามีแอปเปิลกับขวดน้ำวางอยู่ด้วยกัน แต่เราสั่งหุ่นยนต์ตัวนี้บอกว่าให้หยิบขวดน้ำ มันก็สามารถที่จะแยกออกได้ว่าอันไหนคือขวดน้ำอันไหนคือแอปเปิลแล้วก็จะสามารถหยิบออกมาได้ถูกต้อง บอกให้หยิบขวดน้ำก็หยิบขวดน้ำได้ ถึงแม้ว่าจะวางปนอยู่กับของอื่นๆ ซึ่งกล้องที่อยู่ที่ด้านบนของหุ่นยนต์เนี้ยค่ะ ก็ใช้แทนตา เสร็จแล้วมันก็ไปประมวลผลว่าไอสิ่งที่เห็นเนี่ยภาพที่มันเห็นเนี่ยมันคืออะไร โดยอาศัย AI ของหัวเว่ย
และยังมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาอัปเดตให้ทันกับยุค AI อีกหลายอย่างเลยนะคะ ไว้จะพาไปดูกันต่อในตอนต่อๆไปค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางหัวเว่ยด้วยนะคะ ที่พาเรามาดูเทคโนโลยีที่น่าสนใจกันที่เซี่ยงไฮ้นี้ค่ะ และขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ไอทีและเทคโนโลยีดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
กดเลยกดเลย กดเถิดนะ